สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Isuzu D-Max นะครับ เป็น D-Max 2022 เลยนะครับพลานุภาพพลิกโลก มาทำกุญแจรีโมทเหมือนแท้นะครับ 2 ปุ่มแบบนี้ฮะทำการ wiring ระบบนะครับ เรียบร้อยกดล็อกฮะไฟกระพริบนะครับ โอเคฮะ ตอนนี้ไฟกระพริบหลายครั้งแสดงว่ารถล็อกอยู่นะฮะ เป็นการเช็คระบบ ให้กดคลายล็อกก่อนนะครับ คลายล็อกจะเห็นไฟกระพริบ 2 ครั้งฮะ กดล็อกฮะ ไฟกระพริบ 1 ครั้งนะครับรายงานว่ารถล็อกนะฮะ เดี๋ยวเรามาทดสอบดูนะฮะว่ารถล็อกจริงไหม เรียบร้อยฮะ กดคลายล็อกฮะ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวทดสอบสตาร์ทฮะทำกุญแจกับเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ตามเรากัดดอกให้ฟรีนะฮะ ไม่ต้องเสียค่ากัดดอกอีกแล้วนะฮะ โอเคฮะ มาดูกันครับว่าสตาร์ทได้จริงไหม นี่ครับ เรียบร้อยฮะ สตาร์ทได้จริงนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ใช้ Isuzu รุ่นใหม่อยู่นะฮะ สนใจที่ทำกุญแจรีโมทเหมือนแท้แบบนี้ สอบถามเพิ่มเติมในช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ได้เลยนะครับสำหรับรถใหม่ป้ายแดงแบบนี้ครับทักกันเข้ามาได้ สวัสดีครับ